ต่อไปถ้ารายได้คลิป Reels ลดลงอะ ต้องปรับตัวแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็น ถ้าใช่อย่างที่เขาพูด ๆ กันอะนะ ว่าต่อไปอะคลิป Reels จะไม่สามารถสร้างรายได้จากยอดวิวได้แล้วอะนะ ก็คืออาจจะไม่มีโฆษณาเข้า แล้วก็ อาจจะไม่ได้รายได้จากโฆษณาอะ อืม คือถ้าเป็นอย่างงั้นน่ะ เราคิดว่ารายได้จะลดลงไปเยอะมากเลย ถึงแม้ว่าจะมีรายได้อย่างอื่นมาทดแทนนะ เราก็นั่งคิดดูแล้ว เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาจะให้ปักตะกร้าแบบ TikTok อะ ซึ่งตรงนั้นคือแบบ เราว่ามันยากอะ สำหรับเรานะ แต่บางคนอาจจะแบบทำได้ก็ได้ อืม เพราะว่า TikTok บางคนมัน เขาก็ได้เยอะนะ จากการปักตะกร้า ก็เปลี่ยนไปในทางนั้นนะ แล้วก็ ส่วนโปรแกรมสมาชิกกับดาวก็ยังได้รับอยู่อะแหละ อืม แล้วก็ คือ แต่ว่าคลิปยาวอะก็ยังได้อยู่นะ ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ ที่ตอนที่เฟซบุ๊กยัง ก่อนหน้าก็ยัง ร สร้างรายได้จากคลิปยาวไง ก่อนที่จะมีคลิป Reels อะ ก็คงกลับไปเป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องหัด ไปหัดทำคลิปยาวอะ ให้การเข้าถึงเยอะ ๆ เพราะว่า คือคลิปยาวเท่าที่เราดูนะ โพสต์ลงไปปุ๊บเนี่ย โอกาสที่ จะเป็นล้านวิวอะยากมาก แต่ว่าถึงแม้จะเป็นหลักแสนวิวอะ แต่ว่ารายได้มันก็ มันก็เยอะอะนะ อืม หมายถึงว่า คือแสนวิวของคลิปยาวอะ มันก็อาจจะเท่ากับล้านวิวของคลิป Reels ก็ได้ เพราะว่าระ ระยะเวลามันยาวกว่าไง แต่อยู่ที่ว่าคนเขาจะดูนานแค่ไหนอะ เห็นโฆษณาในคลิปอะนานแค่ไหนอะ ตรงนั้นด้วย แต่ว่าเราคิดว่าคง รายได้คงได้ลดลงไปเยอะอะ เรานึกดูแล้ว โอ้โฮ บางเดือนอาจจะไม่ถึง ร้อย ดอลลาร์ด้วย จากที่ได้เดือนละหลายร้อยดอลลาร์นะ บางทีก็เป็น พัน ดอลลาร์กันอะนะ ก็ลด น่าจะลดลงไปเยอะอะ ถ้าไม่ ไม่เอายอดวิวมาคำนวณในการราย ในการได้รายได้นะ น่าจะลงไปเยอะมากเลยอะ แต่เขาก็จะมีรายได้ตรงอื่นมาให้ ซึ่งน่าจะเป็นการปักตะกร้า แล้วก็การแบบ รู้สึกว่าจะเป็นหาสปอนเซอร์ หรืออะไรอย่างงั้นน่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นมันจะได้รายได้ยังไง หรือ เอ่อ ยังไงนะ มันอาจจะแบบบางคนเขาอาจจะปรับเปลี่ยนแล้วแบบมันได้เยอะก็ได้ ปรับเปลี่ยนแล้วทำให้ได้เยอะเหมือนเดิมก็ แต่โอกาสที่มันจะได้เหมือนยอดวิวอะมันยากมากนะ เราว่านะ อืม คือมันอาจจะทำได้ พออยู่ได้อะ แต่จะได้เยอะเหมือนเดิมมันยากมากอะ ถ้าไม่เอายอดวิวมาอิงนะ คือมันก็ต้องแบบขายสินค้าให้ได้ด้วยอะ แล้วถ้าเผื่อไม่มีคนซื้อสินค้าในที่เราปักตะกร้าไปอะ อืม แล้วบางคนก็ไม่ถนัดทำคอนเทนต์ในการขายสินค้าด้วยนะ แต่ว่า แต่ว่าบางคนที่เขาไปทำใน TikTok อะ แล้วเขาสามารถปักตะกร้าแล้วขายสินค้าได้ใน TikTok ก็อาจจะมาทำในคลิป Reels แล้วเป็นแบบนั้นก็ได้นะ บางคนน่ะ อืม ก็เอา เอามาประยุกต์ใช้ในกับคลิป Reels ก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้รายได้มากเหมือนที่ได้โดยตรงจากยอดวิวอะ ที่มีโฆษณามาลงอะ เราว่าอันนั้นยากมากเลย มันน่าจะลดลงไปจากเดิมอะเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็คือ บางคนที่ไม่ถนัดในการทำคลิปปักตะกร้านะ ให้มีคนมาซื้อสินค้าในตะกร้า ก็ต้องไปหัดทำได้แล้วนะ ของเรานี่ก็กำลังจะไปหัดทำกับ TikTok นะ เพราะว่ารู้สึกว่าอีกหน่อยเฟซบุ๊กเนี่ย คลิป Reels มันจะเป็นแบบนั้นน่ะ ปักตะกร้าแบบนั้นน่ะ เราตอนนี้เราก็จะไปลองปักตะกร้า ซึ่ง TikTok อะเราได้ดอ น้อยมากเลย โอ้โฮ แบบ ขนาดผู้ติดตามเราเป็นเกือบแสนอะนะ เรายังได้น้อยเลย เราไปลองปักตะกร้าดูแล้ว โอ้โฮ แบบมันยากมากอะ แต่หลายคนผู้ติดตามบางทีน้อยกว่าเราอีกนะ แต่เขาก็ได้วันเดือนหนึ่งได้เยอะก็มีนะ แต่เขาโพสต์แต่คลิปปักตะกร้า แต่ว่า TikTok อะเข้มงวดมากนะ ถ้าปัก ปักตะกร้าแบบ เราโดน เราโดนตรวจสอบตั้งหลายครั้งอะ TikTok อะ โดนให้ยืนยันตัวตนตั้งหลายครั้ง ปักไปทีไรก็ให้ยืนยันตัวตนว่าเป็นคุณหรือเปล่า เอไอมันชอบจับว่าเป็นคนอื่นไง เราก็ถ่ายรูปไป แล้วก็ใส่ชุดเดิมอะ แล้วก็ถ่ายไปว่าเป็นเรา แล้วก็ต้องพอเวลาปักเสร็จก็ต้องหมั่นไปดูด้วยนะว่า ปักตะกร้าเสร็จก็ต้องหมั่นไปดูว่าเขาเตือนอะไรหรือเปล่า บางทีถ้ามันเกิน สาม คลิปขึ้นไปแล้วอะ สาม ครั้งขึ้นไปแล้วเราไม่ทำอะไรเลยอะ อันนี้ก็ถ ถูกยึดตะกร้าเลยนะ เขาเข้มงวดมากเลยของ TikTok อะ อืม เรากำลังนั่งคิดอยู่ โอ้โฮ แบบ อืม แต่เขาบอกว่ามันจะได้จากสปอนเซอร์ด้วยนะ ที่มัน มาใน ในคลิป Reels อะ เราก็ไม่แน่ใจว่าการหาสปอนเซอร์ หรือว่าลิงก์สินค้า หรือว่าอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราคิดว่าเราก็ไม่ถนัด แล้วหลายคนก็คงไม่ถนัดอะ แต่เราก็เห็นหลายคนที่เขาไปทำใน TikTok แล้ว หรือไป อ่า เอาลิงก์สินค้ามาแปะ อย่างเงี้ย เขาก็ได้รายได้นะ ก็ได้รายได้ แต่ว่าคือต้อง เราคิดว่าควรจะต้องทำใจอะว่าจะให้มันเหมือนคลิป ได้ยอดวิวอะ คลิป Reels อะ รายได้จาก โดยตรงจากตรงนั้นน่ะ มันยากมากเลยรายได้ อืม โอ้โฮ แล้วตอนนี้ก็ต้องไปหัดทำคลิปยาวแล้ว คือแบบว่า คือถึงไม่ได้รายได้เหมือนเดิม แต่ก็ขอให้แบบรายได้มันพอให้แบบอยู่ได้ บางคนคือ คือเขาไม่มีรายได้จากทางอื่น เขาก็พึ่งรายได้จากตรงนี้ไง เป็นรายได้หลักไปแล้วอะ แล้วค่าใช้จ่ายบางทีก็เพิ่มขึ้น อย่างเราเนี่ยก็พึ่งรายได้ตรงนี้เป็นรายได้หลัก แล้วค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น เราก็ต้องพยายามไปลดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นออกไป แล้วก็รายได้ตรงเนี้ย เราก็ต้องหันไปหาตรงอื่นมาเพิ่ม ตอนแรกเราไม่สนใจในตะกร้าใน TikTok เลยนะ แต่ตอนนี้เราต้องหันไปทำแล้ว อืม แล้วก็ยูทูบเนี่ย ยูทูบเนี่ยก็ต้องหันมาเน้นทางด้านยูทูบด้วยนะ เพราะว่า ยูทูบเนี่ย คือเขาก็ยังคง คงที่อยู่อะนะ เขาก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายอะ และอีกอย่างหนึ่งก็คลิป Shorts ของเขาก็ยังได้รายได้อยู่ แต่ก็ต้องเผื่อใจว่าถ้าต่อไปคลิป Shorts เขาเป็นแบบคลิป Reels อะ เออ คือเขาแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้รายได้จากยอดวิวเหมือนคลิป Reels แล้ว อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นรายได้จากทางอื่น อย่างเงี้ย มันก็ต้องเผื่อใจ เรา แต่ยังไงเราคิดว่าคลิปยาวอะยังต้องมีอยู่ โฆษณาในคลิปยาวได้รายได้จากยอดวิวในคลิปยาวอะยังต้องมีอยู่ เพราะว่าของยูทูบนี่มันก็มีมานานแล้วนะ ที่ได้รายได้จากคลิปยาวอะ ที่เป็นโฆษณามาแปะในคลิปยาวนะ แล้วของเฟซบุ๊กก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ ที่ตอนนั้นที่สร้างรายได้จากเพจ มันก็ได้รายได้จากคลิปเหมือนกัน คลิปยาวอะ ก็ต้องไปฝึก คือฝึกทำคลิป คลิปยาวให้มีการเข้าถึงเยอะๆแล้วอะตอนเนี้ย ก็ต้องหาคอนเทนต์ ซึ่งมัน มันบางคนแบบทำคลิปสั้นๆ แล้วมันก็คิดคอนเทนต์แค่นิดเดียวไง มันก็ง่ายไง คิดแค่นิดเดียวอะ แต่เนี่ยมันต้องไปคิดคอนเทนต์ยาวๆ แล้วเพื่อจะทำคลิปยาวอะ อันนี้มันก็ยากขึ้นอะ แล้วก็คลิป Reels เนี่ยทำเพื่อดึงดูดส่งลิงก์ไปยังคลิปยาวเพื่อให้คนเข้าไปดูในนั้น เราถึงจะได้ตังค์อะ เราก็ต้องทำคลิป Reels ด้วย เพื่อ อ่า อันนี้คลิป Reels ก็ต้องเพิ่มผู้ติดตามอยู่แล้ว เขาก็นำส่งปกติแหละ เป็นล้านวิวเหมือนกันแหละคลิป Reels อะ แต่มันก็ไม่ได้ตังค์จากยอดวิวแล้วไง เพียงแต่ว่า อ่า ถ้ามันมีคลิปปังคลิปหนึ่งอะ คลิป Reels อะ คนเข้ามาดูปุ๊บ เขาก็จะกด เขา เขาอยาก ถ้าเขาอยากดูต่อ เขาก็กดเข้าไปดูในคลิปยาว เมื่อเขากดเข้าไปดูในคลิปยาวของเราอะ ที่มันลิงก์กับคลิป Reels ตัวนั้นน่ะ อันนั้นน่ะก็จะได้เงินแล้ว มันก็ต้องทำคลิปแบบนั้นน่ะ แต่ว่าคลิป Reels ยังต้องทำอยู่นะ เพราะว่าเพื่อที่จะ หนึ่ง คือถ้ามันคลิปมันปังขึ้นมาเป็นล้านวิว ผู้ติดตามจะมาจากคลิปนั้น อืม แล้วก็คลิปตัวนั้นมันก็จะดึงให้คนเข้ามาดูในเพจเรา เข้ามาดูในคลิปที่มันโยงกับคลิป Reels ตัวนั้นด้วย มันก็จะได้รายได้ต่อ มันก็ยังต้องทำอยู่อะ แต่ว่า หลายคนน่ะช่วงนี้ทำแต่คลิป Reels คลิปยาวไม่ได้ทำเลย อืม คลิปยาวก็ยังต้องทำอยู่ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มมาทำคลิปยาวแล้ว สร้างเนื้อหาให้มันเพิ่มขึ้น สร้างเนื้อหาให้มันแบบ ให้มันเป็นที่สนใจอะนะ แล้วก็แต่เขาว่ารูปภาพมันก็ยังจะได้รายได้อยู่นะ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้รายได้แบบไหนเนาะ อาจจะเป็นโบนัสหรือเปล่า แต่โบนัสมันก็ไม่มีแล้วนะ อืม โฆษณาใน stream โฆษณาในคลิป คลิป Reels นี่ก็ไม่มีแล้ว ไอ้ที่ได้จากยอดวิวอะ เท่าที่เรารู้นะ เท่าที่เราได้ฟังมานะ คือเราก็ไปหามาจากนั่นนะ แล้วก็โบนัสที่เคยได้กันน่ะ มันก็ต่อไปก็จะไม่มีแล้ว อืม คือแบบ โอ้โฮ เรา เราเหนื่อยใจเลย สาม เดือนนี้คือ คือต้องปรับปรุงตัวแล้ว เนี่ย สอง เดือนถัดไปเนี่ย หลังถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้คือต้องปรับตัวแล้ว แล้วก็ ต้องหันมาเอาจริงจังทางด้านยูทูบแล้ว แต่ของเรายูทูบเนี่ย คลิป Shorts เราได้รายได้ไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนใหญ่รายได้เรามาจากคลิปยาว ถึงแม้ว่าคลิปยาวเราจะแค่แบบหลักร้อยวิว หลักพันวิว หลักอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ค่อนข้างเยอะนะ ยูทูบอะ คือส่วนใหญ่เราลงไปเนี่ย หลักร้อยหลักพันแหละ แต่รายได้ก็เดือนหนึ่งก็หลายสิบดอลลาร์อยู่นะ ก็รวมกันประมาณ สองสาม เดือนก็ได้เกิน ร้อย ดอลลาร์ แล้วเราคิดว่าถ้าเรามาเอาดีทางด้านยูทูบอะ ทำคอนเทนต์ให้มันแบบโดนๆน่ะ แล้วมันได้เป็นหลักแสนวิวอะ หรือไม่ว่าหลักหมื่นวิวหลายๆคลิปอะ เดือนนึงก็ได้หลายร้อยดอลลาร์ได้นะ เรามานั่งคิดดูแล้วนะ เพราะว่า ยูทูบอะ คือตอนนี้ต้องหันมาเอาดีทางด้านยูทูบแล้ว หันมาจริงจังแล้ว อืม เพราะว่าส่วน Facebook อะ มันก็ประมาณ YouTube นี่แหละ เดี๋ยวเนี่ยรายได้ก็จะมาเป็นแบบ YouTube เนี่ย คลิปยาวเหมือนกัน อืม ส่วน YouTube เนี่ย เราสังเกตนะ ถ้าเราคลิปเราระดับหลายร้อยอะ อ่ะ ร้อยวิว แล้วก็หลักพันอะ ไม่มี แทบไม่ค่อยมีหลักหมื่น นานๆจะมีมาทีแล้วก็หลักแสนอะ เรายังได้เดือนนึงหลายสิบดอลลาร์เลย YouTube นะ แล้วถ้าเรามีคลิปหลักแบบหลักแสนหลักล้านล่ะ แต่หลักล้านนี่เราไม่ค่อยหวังหรอก มันยาก หลักแสนหรือไม่ก็เราทำคลิปหลักหมื่นอะ แค่หลักหมื่นแล้วรวมกันหลายๆคลิปขยันทำหน่อยอะ มันก็ได้เดือนนึงหลาย หลายดอลลาร์ได้นะ มันก็ทำให้แบบว่าไปทดแทนคลิปเรียวที่รายได้มันลดลงไปอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ละ YouTube เราต้องไปแบบไปคอนเทนต์แบบอาจจะไปพาไปเที่ยวหรือว่าไปทานอาหารหรือว่าไปอะไรที่คนสนใจอะ แล้วก็ให้ยอดวิวแต่ละคลิปมันเป็นหลักหมื่น หลักหมื่นขึ้นไปอะ หลายๆคลิปอะ อันนี้ก็น่าจะได้รายได้หลายร้อยดอลลาร์ แต่ว่าแต่บางแต่คลิป Shorts YouTube ยังหลายคนที่เอาคลิป Reels อะ เวลาลงคลิป Reels แล้วมาลงคลิป Shorts อะ ก็ยังรายได้ได้ได้รายได้จากยอดวิวอยู่นะ แต่ต่อไปถ้าเขาแบบเปลี่ยนเป็นแบบคลิป Reels ล่ะ เอ่อ ที่ถ้าต่อไปไม่ได้รายได้จากยอดวิวนะ ก็ต้องคิดเผื่อไว้ว่าจะทำยังไงด้วย หารายได้เสริมจากทางอื่นด้วย อืม คือตอนนี้เราก็ต้องแบบ คือหารายได้แบบหลายๆแพลตฟอร์มแล้ว แล้วก็เวลาเครื่องมือใหม่ Facebook มา ก็ต้องปรับตัวให้ทันอะ ก็บางคนก็รายได้ที่เคยทำคลิป Reels ปัง ๆ อะ แล้วผู้ติดตามมันก็มาจากคลิป Reels เยอะ ๆ อะ ตอนนี้หลายคนก็เป็นล้านผู้ติดตามแล้วนะ มันก็ใช้ ร อ่า ประโยชน์จากตรงนั้นน่ะที่ผู้ติดตามเยอะ ๆ อะ มาสร้างรายได้มาต่อก็ได้ มาสร้างรายได้ต่อที่เฟซบุ๊กให้เครื่องมือใหม่มาก็ได้ ตัวนั้นอะนะ